สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเกม Terraria วันนี้ผมไม่ได้มาพูดถึงอาวุธหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงฉากจบของเกม Terraria กัน หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าเป้าหมายของเราที่แท้จริงเนี่ย นั่นคือการฆ่า Moon Lord นั่นเอง แต่ทีนี้หลังจากที่เราฆ่า Moon Lord ไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น วันนี้เรามีคำตอบให้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาก เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอาละครับ มาเรามาดูกันดีกว่า ซึ่งความจริงแล้วจุดจบของเกมมันก็คือเครดิตนั่นแหละครับ เราจะได้ดูเครดิตของผู้สร้างพร้อมกับเรื่องราวของเกมนี้ไปด้วย เริ่มมาที่อย่างแรกเลยครับกับ เอ็น พี ซี Guide ที่ก็ต้องหนีซอมบี้อีกกี่ครั้งกี่หนก็ไม่รู้นะครับ เนื่องจากว่าซอมบี้มันเข้ามาโจมตีที่บ้านของไกด์เอง ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ คือโลกของ Terraria เนี่ยมันมีอะไรที่เป็นแบบนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น slime ซอมบี้หรือว่าสัตว์ประหลาดที่อยู่ใน jungle อะไรทำนองนี้ คือเขามีอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าคตูลูหรือว่า Moon Lord เนี่ยได้สร้างสัตว์ประหลาดเฉพาะตัวขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น Eye of Cthulhu หรือว่า Brain of Cthulhu อะไรทำนองนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น เอ็น พี ซี Merchants และก็ Traveling Merchants นะครับ ที่เอาแต่ขายของแต่ว่าก็ตกลงกันไม่ได้อยู่ดีว่าจะขายอะไรกันแน่อะไรทำนองนี้ เรามาต่อที่ดีไซเนอร์กันครับ อันนี้จะสังเกตว่ามีคนที่มีนามสกุลสปริงเหมือนกันนะครับ คือเขาไม่ใช่เป็นพี่น้องกันแต่อย่างใดนะ คือสองคนนี้เขาเป็นสามีภรรยากันนะครับ เรียกได้ว่าเหมือนแบบเป็นฝันของใครหลายๆคนเนาะที่อยากจะแบบสร้างเกมแล้วก็มีภรรยาเป็นคนสร้างเกมด้วยอะไรทำนองนี้นะครับ ภาพต่อมาจะพบว่า เอ็น พี ซี Arms Dealer แล้วก็ Demolish เนี่ยเขาตีกันเนาะ คือสองคนนี้เขาไม่ค่อยจะถูกกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เอ็น พี ซี พยาบาลก็มาบอกว่า เอ้ย ไปกินเบียร์กันไหมเดี๋ยวฉันเลี้ยงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าทั้งสองคนนี้ก็ตอบตกลงอย่างไม่มีข้อสงสัยอะไรเลยนะครับ ถ้าเป็นในรูปแบบคนไทยเนี่ยก็คือหมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่งอะไรทำนองนี้นะครับ โอ้รอบนี้มีคนทำเยอะมากเลยนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณพวกเขาด้วยนะครับที่สร้างเกมดีๆแบบนี้มา อ่า ต่อมาเป็น Goblin Tinkerer ครับ แล้วก็ เอ็น พี ซี Mechanic ที่หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วถ้าดูคลิปผมเนาะว่าสองคนนี้เขาชอบพอกันนะครับ ซึ่งหลังจากที่สงครามได้จบลงแล้วสองคนนี้ก็น่าจะย้ายไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าทางผู้พัฒนาเขาอยากจะบอกอะไรเราสักอย่าง นั่นคือความรักเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าในเกมนี้ก็คือไม่ได้มีเรื่องชาติพันธุ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกอบบินหรือว่าคนก็สามารถรักกันได้ ต่อมาจะเป็น เอ็น พี ซี Dryad และก็ Tavern Keep นะครับ เผื่อใครไม่ทราบนะครับ เอ็น พี ซี Tavern Keep เป็น เอ็น พี ซี ที่มาจากเกม Dungeon Defender ภาค สอง นะครับ ซึ่งจะมีช่วงหนึ่งที่ Dryad ได้หลงไปอยู่ในเกมนั้นด้วยนะครับ และเมื่อสงครามของเกมนี้ได้จบลงแล้ว เอ็น พี ซี Tavern Keep ก็น่าจะกลับบ้านหรือว่าเกมของตัวเองไปนั่นเอง ความจริงไม่ได้กลับไปสู้นะครับ กลับไปกินเบียร์เขาพูดมาเมื่อกี้นะฮะ ต่อมาจะมี Painter Wizard และก็ Dry Trader กำลังสังสรรค์กันอยู่นะครับ แล้วโอ้ Party Girl ก็เข้ามาบอกว่ากินเค้กกันไหม ทุกคนก็ไปกันหมดนะฮะ รวมถึงพวกกระต่ายด้วยนะครับ เฮ้ย ไม่ได้นะเว้ย คือสัตว์กินช็อกโกแลตไม่ได้ เดี๋ยวกลับมาก่อน ใครที่เลี้ยงกระต่ายอยู่อย่าทำตามนะฮะ อย่าเอาช็อกโกแลตหรือว่าอะไรที่ไม่ดีให้ให้กระต่ายกินนะครับ ไม่ดีต่อสุขภาพเขานะฮะ เอาต่อมาเป็นทรัฟเฟิลครับ เฮ้ย ตกใจอะไร <laughs> ตกใจโครเตียครับ คือเขาจะมากินทรัฟเฟิลแบบโครเตียบอกว่า เอ้ย มาให้กินซะดีๆ มานี่ แล้วก็มาถึง dialogue ครับ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง มีคนทำแค่ สาม คนเอง โอ้ น่าน้อยเนื้อต่ำใจ โอ้ รอบนี้มากับ เอ็น พี ซี Angler ครับ กับ เอ็น พี ซี Pirate เหมือนคุยกันว่าจะไปตกปลาอะไรทำนองนี้ แต่ Angler มันมี Truffle Worm อะ มันไม่รู้เหรอว่าจะเรียก Duke Fishron มาได้อะเอาชิบหาย เรียกได้ว่า Pirate นี้ต้องลากกลับมาให้ได้นะครับ ไม่งั้นซวยกันทั้งตำบลแน่ๆนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปครับ มันจะมีบอสหรือว่า monster หลายๆตัว ที่มันอยู่ในโลก Terraria อยู่แล้ว อย่างเช่นพวก Duke Fishron Queen Slime King Slime อะไรอย่างนี้ มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันเป็นสัตว์ที่เกิดจากธรรมชาตินั่นแหละ ต่อมาคือ เอ็น พี ซี Golfer กับ Zoologist เวอร์ชันที่เป็นคนธรรมดาแล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมน้องสัตว์นะที่เล่นลูกกอล์ฟของตัว Golfer นะครับทำให้ Golfer รู้สึกหัวเสียเหลือเกิน โดยส่วนตัวผมคิดว่า Zoologist น่าจะถูก nurse รักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เธอเนี่ยกลายมาเป็นผู้หญิงธรรมดาได้สำเร็จ ก็ถือว่ายินดีกับเธอด้วยละกันนะครับอ่าต่อมา Skeleton Merchants ทำอะไรน่ะ อ๋อ หาของ <laughs> นี่คือเราซื้อของจากตัว Skeleton Merchant ก็คือเขาไปหามาอะไรทำนองนี้ใช่ไหมทำไมเราไม่หาบ้างวะ คือจะได้ไม่ต้องซื้อ <laughs> ง่ายดีนะครับ นี่บ่งบอกชัดเจนเลยนะครับว่าหลังจากที่เราฆ่า Moon Lord ไปแล้ว เขาก็ยังขายของเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาคือ Dryad ครับ ในที่สุดเธอก็ทำหน้าที่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย และเธอก็ได้กลับไปยังธรรมชาติที่เธอควรจะอยู่นะครับ ก็คือกลายเป็นต้นไม้นั่นแหละ โอ้โห ค่อนข้างจะเศร้าเนาะ นี่พูดนี่ขนลุกเลยนะฮะ คือเผื่อใครไม่ทราบนะครับ Dryad อยู่ในโลกของ Terraria มา ห้าร้อย ปีได้แล้วนะครับ ซึ่งก็เราควรจะปล่อยให้เธอได้พักสักทีนะ ต่อมาคือ เอ็น พี ซี Cyborg กับ Steampunker ที่ <laughs> ดูเหมือนจะซ่อมอะไรไม่สำเร็จนะฮะ ไม่เกรียมเลยทีเดียว ความจริงแล้วไซบอร์กนี้เกิดจากการสร้างของทั้ง Mechanic และก็ Steampunker เนาะ พอ Steampunker มาซ่อมคนเดียวก็อาจจะผิดพลาดอะไรอย่างนี้บ้าง คือไม่เรียกให้ Mechanic มาช่วยซ่อมล่ะปะโถ ต่อมาเป็น เอ็น พี ซี Santa Claus ครับ กับ Tax Collector เกิดอะไรขึ้น อ่า Santa Claus มาให้ของขวัญ Tax Collector ก็โอ้ ดีใจ <laughs> แค่นี้เลย มากันแบบง่ายๆนี่เลยฮะ ต่อมามาเข้าสู่ section Play Testing แล้วนะครับ เอาง่ายๆก็คือคนที่ทดสอบเกมมาตลอดนั่นแหละครับ ซึ่งประเด็นคือมันมีหลายๆคนในที่นี้นะ ที่เราสามารถเอาชื่อของเขาเนี่ยไปใส่ในตัวละครของเกม แล้วก็เวลาที่เราใช้อุปกรณ์อย่างเช่นพวก Large Prism Terra Prisma อะไรอย่างเงี้ย สีมันจะเปลี่ยนด้วยนะครับ คือถ้าใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ละกันเนาะ หรือไม่ก็กล่องคอมเมนต์ละกันเนาะ เรียกได้ว่ามีเยอะมากๆเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวขอนอกเรื่องเล็กน้อยนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะทำคลิปจุดจบของเกม Terraria แต่ผมก็ยังจะทำคลิปของเกมนี้ต่อไปนะครับ คือหลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ้ยพี่ พี่ พี่คงไม่ทำแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็มันยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ผมยังไม่ได้พูดถึง เดี๋ยวก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะจนกว่าผมคิดว่ามันจวนจะถึงเหมาะแล้วที่เราควรจะหยุดทำสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็คือน่าจะแบบทำคอนเทนต์ให้ครบไปเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่อัปเดตเนี้ยมันเป็นอัปเดตสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ถ้าจะมีอีกก็คงจะมีเป็นภาคต่อไปไปเลยอะไรอย่างนี้มากกว่า ฉะนั้นผมคิดว่าเกมมันเต็มไปแล้วอะเราทำข้อมูลให้มันครบๆไปเลยน่าจะดีที่สุดนะครับ อย่างน้อยก็เพื่อคนที่อยากจะเข้ามาใหม่ แล้วก็บางทีเกมนี้มันเป็นเกม sandbox ด้วยไง คือบางทีเขายังไม่รู้ว่า way ในการเล่นอ่ะมันเป็นยังไง ผมก็อยากจะอธิบายอะไรให้มันครบๆนะครับ รวมถึงอาวุธหลายๆอย่างที่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น ผมก็อยากจะรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคุณผู้ชมถ้ามีอะไรสงสัยหรือว่าอยากจะถามอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปเพื่อมาตอบสนองให้กับทุกๆคนแล้วกันเนาะโอเคกว่าชื่อจะหมดนะครับ ยาวเหลือเกิน ต่อมาเป็น เอ็น พี ซี Princess ครับ เอ็น พี ซี ใหม่ล่าสุดแล้วก็ Witch Doctor เหมือนว่า Princess อยากจะขออะไรสักอย่างหนึ่ง เอ่ออันนี้น่าจะคาดเดานะครับ คือ เอ็น พี ซี Witch Doctor อยากจะถามพวก Lizard ว่าอยากจะให้ เอ็น พี ซี Princess ไปสำรวจพวกวัดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่พวก Lizard เขาก็เห็นด้วยนะครับ แล้วก็พากันไปแบบสำรวจวัดว่าเอออะไรเป็นยังไง วัฒนธรรมในวัดนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้มาถึง Special Thanks แล้วนะครับ คือเมื่อกี้มี Touch God ด้วย <laughs> งงเลย แล้วก็มี Marcus Persson นะครับ ผู้สร้างเกม Minecraft นั่นเอง แล้วก็ชื่ออะไรไม่รู้แปลกๆอีกเยอะเลย โอ้ เอ็น พี ซี มากันครบเลยครับ นี่ เฮ้ย แล้วตัวละครผมมาด้วยนี่ เออ และทุกคนก็มาดีใจกับเราครับ เพราะว่าเราเป็นฮีโร่นั่นเอง ถ่ายรูปไปหนึ่งที <laughs> ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ครับ โอ้โห ซาบซึ้งสุดๆ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตอนจบของเกม Terraria หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เรียกได้ว่าพอมาย้อนดูอีกทีก็ใจหายเล็กน้อยนะครับ ถ้าใครย้อนกลับไปดูแบบย้อนกลับไปดูจริงๆนะ ถึงคลิปช่วงแรกๆของผมที่ผมได้ทำไป มันก็จะมีคลิป Terraria อยู่ในนั้นด้วยนะครับผมเล่นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ตอนนี้ก็ แปด ปีไปแล้วเนาะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ผูกพันอะไรมากนะครับ เนื่องจากว่าผมก็เล่นๆหายๆเหมือนกับตอนที่เขาอัปเดตเกมนั่นแหละ แต่ว่านั่นแหละครับ พอเรามาย้อนนึกถึงวันเวลาที่เราได้เล่นเกมนี้ ไม่ว่าจะด้วยตัวคนเดียวหรือว่ากับเพื่อนๆเนี่ย ก็เรียกได้ว่ามันมีความทรงจำที่ซ่อนอยู่ในนั้นมากมายเลยนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณเกมนี้ด้วยนะครับ ที่มาเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำของพวกเรา แล้วเราก็จะจดจำเกมนี้ไปตลอดกาลนะครับ ยกเว้นว่ามันจะมีภาคสองอะนะ <laughs> อะไรทำนองนี้ เอาล่ะก่อนที่มันจะเศร้าไปกว่านี้ เดี๋ยวขอจบคลิปกันดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ ถ้าใครกดติดตามแล้วเช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆที่กดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆ หรือว่าไลฟ์สดนั้นๆเป็นคนแรกๆเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม